ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ใหม่มาชวนทำหอยลายผัดพริกเผาค่ะ เป็นแบบเนื้อหอยลายแกะนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะหน้าตาน่ากินไหมคะวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ใหม่มาชวนทำหอยลายผัดพริกเผาค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเนื้อหอยลายแม่ใช้เป็นเนื้อหอยลายแกะนะคะ วันนี้เราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ เด็ดมาสดๆจากต้นเลยเนาะ แล้วก็พริกแดงหั่นนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมย์จะใส่น้ำมันในกระทะนิดหน่อยนะประมาณช้อนหนึ่ง พริกเผานะคะเป็นซื้อพริกเผาสำเร็จมาแล้วนะ เนี่ยค่ะเราจะใส่พริกเผาไปเลย หอยลายเยอะก็ใส่พริกเผาเยอะหน่อยนะเอาให้สมปริมาณนะคะคุณผู้ชม หอยอ่าพริกเผาอันนี้เขาจะไม่เผ็ดนะคะ เมย์ยังไม่ได้เปิดไฟนะ นี่ค่ะจากนั้นก็จะมาคลุกพริกเผากับน้ำมันก่อนเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ให้พริกเผาเราไหม้เนาะ พริกเผาเขาจะไหม้ง่ายนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นอ่า สูตรแบบบ้านๆนะที่เราทำกินกันเองนะคะ แล้วเราก็อยากทำให้คุณผู้ชม ดูว่าเราทำแบบไหนนะ ถ้าใครอยากลองทำตามก็ทำได้ค่ะ รับรองสูตรนี้อร่อย พริกเผาเราก็หอมดีแล้วนะคะคุณผู้ชมเมย์ก็จะใส่หอยลายลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมหอยลายเนี่ยตัวแบบอ้วนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหอยลายน่ากินมากๆคุณผู้ชม ถึงเขาจะดูสีแดงแต่ว่าไม่เผ็ดมากนะคะเพราะว่าเป็นพริกเผาเนาะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ พริกเผาเขาจะออกหวานอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก่อนเราจะเติมน้ำตาล เราต้องระวังนะคะ วันนี้แม่ผัดหอยลายหนึ่งกิโลนะคะ หอยลายแบบแกะ คือแบบที่เป็นเปลือกอะค่ะ ลูกบอกว่ากินยากเนาะ ก็จะชอบแบบนี้มากกว่า แต่ว่าแบบเปลือกก็จะได้อรรถรสตอนกินนะคะ แต่อันนี้ก็จะตักกินได้เลยเนาะ โอเค เข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่ผงนัวหน่อยนะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ เมย์ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะคะ มันรูเล็กนะ มันไม่ค่อยออก เดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมใส่นานเนี่ย รูมันเล็กๆ มันไม่ค่อยออก ไม่ไม่ได้เปิดรูใหญ่ โอเค ก่อนจะมาผัดล้างสักสองสามน้ำก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเผื่อเขาจะมีเศษ อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ เขาจะเค็มไหม แต่เวลาพอผัดผัดเนี่ยเขาก็จะหดไปอีกหน่อยนะคะคุณผู้ชม เมย์ชิมก่อนนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ได้ความหวานกลมกล่อม จาก พริกเผาแล้วเนาะ เดี๋ยวใหม่เพิ่มน้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ ประมาณสักสองช้อนก็พอ ใส่น้ำปลานิดนึง ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่า พริกเผาก็จะมีรสเค็มรสอร่อยอยู่แล้ว นี่จ้ะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย ใบโหระพาใส่เยอะก็จะหอมคุณผู้ชม อยากจะเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยด้วยพริกแดงนะคะ แต่เขาไม่เผ็ดมากนะ เพราะเราหั่นเราไม่ได้โขก ถ้าอยากเผ็ดเยอะๆนะ เราจะโขกไปก็ได้ค่ะ คือตำน่ะ ตำใส่ ก็จะเพิ่มความเผ็ด มากขึ้นอีกเนาะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะคะ หอยลายผัดพริกเผาของแม่เอ๋ นี่ให้ใบโหระพาเขาสลดลงนิดหน่อย หอมมากๆค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ หอยลายผัดพริกเผาของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อร่อยง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาแกะเปลือกเนาะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ จะได้พริก หอยลายผัดพริกเผาที่อร่อยอร่อยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ